สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันใน EP 1 นะคะสำหรับภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นะคะ รหัสวิชาค21102 นะคะ คณิตศาสตร์ 2 นะ หน่วยที่ 2 นะคะ เรื่องอัตราส่วนสัดส่วนและร้อยละนะคะ ผู้สอนโดยครูจิรพัฒน์นะคะค่ะสำหรับบทนี้นะคะ อัตราส่วนสัดส่วนและร้อยละเราจะเรียนกันเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอัตราส่วน 4 ชั่วโมง สัดส่วน 6 ชั่วโมง ร้อยละ 3 ชั่วโมง บทประยุกต์ 4 ชั่วโมงนะคะสำหรับในหนังสือนักเรียนนั้น จะเป็นหัวข้อในบทที่ 2 นะคะค่ะสำหรับจุดประสงค์ของบทเรียนนะคะ นักเรียนสามารถเขียนอัตราส่วนแทนการเปรียบเทียบปริมาณตั้งแต่ 2 ปริมาณนะคะ นักเรียนประยุกต์ใช้อัตราส่วนสัดส่วนและร้อยละในการแก้ปัญหานะคะค่ะต่อไปนะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องอัตราส่วนนะคะ อัตราส่วนนั้นก็คือความสัมพันธ์ที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณ 2 ปริมาณนะคะ ซึ่งอาจมีหน่วยเดียวกันหรือต่างหน่วยต่างกันก็ได้นะคะ จะเรียกว่าอัตราส่วนหรือ ratio นะคะอัตราส่วนของปริมาณ A นะคะต่อปริมาณ B เขียนแทนด้วย A ต่อ B นะคะนักเรียน หรือเรียก A ว่าจำนวนแรก หรือจำนวนที่ 1 ของอัตราส่วนนะคะ และเรียก B ว่าจำนวนหลัง หรือจำนวนที่ 2 ของอัตราส่วนนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ อย่างเช่น ถ้าจะหุงข้าวกล้องให้อร่อย ข้าวกล้อง 1 ถ้วย จะต้องใช้น้ำ 2 ถ้วยนะคะ เป็นการเปรียบเทียบปริมาณข้าวต่อปริมาณน้ำนะคะ เขียนเป็นตัวเลขได้ว่านะคะ 1 ต่อ 2 นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ผักทุกอย่าง 3 กรัม 20 บาทนะคะ จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างปริมาณผักมีหน่วยเป็นกรัม ต่อราคาเป็นหน่วยเป็นบาทนะคะ เขียนเป็นตัวเลขหรือสัญลักษณ์ได้ว่า 3 ต่อ 20 หรือใส่หน่วยเข้าไปเป็น 3 กรัมต่อ 20 บาทนะคะ ไม่ใส่หน่วยก็ได้ ใส่หน่วยก็ได้นะคะนักเรียน ข้อสังเกตหรือข้อควรระวังนะคะสำหรับอัตราส่วนนะคะอย่างเช่นอัตราส่วนของปริมาณผัก เป็นกรัมต่อราคาเป็นบาทเป็น 3 ต่อ 20 ถูกไหมคะนักเรียน นั่นหมายถึงว่าผัก 3 กรัมราคา 20 บาท แต่นะคะในขณะที่อัตราส่วน 20 ต่อ 3 นะคะ เอาจำนวนหลังมาไว้จำนวนหน้าหรือสลับที่กันนั้นทำให้ความหมายเปลี่ยนไปนะคะ นั่นก็คือหมายถึงอะไรคะ ผัก 20 กรัมราคา 3 บาทนั่นเอง ฉะนั้นเมื่อ A ไม่เท่ากับ B หรือจำนวน แรกไม่เท่ากับจำนวนหลังนั้น อัตราส่วน A ต่อ B จะไม่ใช่อัตราส่วนเดียวกัน กับอัตราส่วน B ต่อ A นะคะ นักเรียนไม่ข้อควรระวังคือจะต้องไม่สลับที่กันนะคะ ความหมายจะแตกต่างกันไปเลยนะคะ เมื่อ A ไม่เท่ากับ B นะคะ ตัวหน้าไม่เท่ากับตัวหลังนั่นเอง ห้ามสลับที่กันนะคะ เรามาดูความหมายอื่นๆกันสำหรับอัตราส่วนบ้างนะคะ ในชีวิตประจำวันเราก็จะใช้กับก็จะมีอีกอย่างหนึ่งว่าอัตรานะคะ หรือเรทนะคะ อย่างในชีวิตประจำวันของเราก็จะได้ยินอะไรคะ อัตราการแลกเปลี่ยน อัตราแลกเปลี่ยนเงินตรานะคะ อัตราการเต้นหัวใจ อัตราการเต้นของหัวใจ หัวใจเต้นแรงเมื่อเจอหน้าเธอ ใช่ไหม หรืออะไรคะนักเรียน อัตราเร็ว อัตราเร็วนี่ก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่างอะไรคะ ระยะทางกับเวลานะคะ ต่อไป อัตราดอกเบี้ยนะคะนักเรียน แล้วก็อะไรคะ อัตราค่าโดยสารเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมาตราส่วนนะคะ สเกลนะคะ เป็นการเปรียบเทียบระยะทางในแผนที่หรือแผนผังนะคะ กับระยะทางจริงนะคะ นี่ก็คืออัตราและมาตราส่วนก็คือ เป็นอัตราส่วนแบบหนึ่งนะคะนักเรียน ต่อไปนักเรียนมาดูแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 2 ข้อนะคะ จงเขียนอัตราส่วนจากข้อความต่อไปนี้นะคะ ข้อ 1 ครู 2 คนดูแลนักเรียน 55 คนนะคะ ข้อ 2 อัตราการเต้นหัวใจของมนุษย์เป็น 72 ครั้งต่อนาทีนะคะ นักเรียนอย่าลืมข้อควรระวังด้วยนะคะนักเรียน ถ้านักเรียนทำ ติดขัดสงสัยทำไม่ได้นักเรียนก็สามารถเปิดคลิปย้อนไปดูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ EP 1 นั้นนะคะ จบลงแล้วนะคะนักเรียน สวัสดีนะคะ